จากกระทรวงแรงงานถึงสถานประกอบการทั่วประเทศ ช่วยส่งเสริมสภาพคล่องเพิ่มศักยภาพและที่สำคัญที่สุดไม่ให้แรงงานต้องหลุดจากระบบประกันสังคม
และขอเสียงปรบมือให้กับการลงนาม MOU โครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานระยะที่ 3 ปี 2568 ถึง 2569 ระหว่างสำนักงานประกันสังคมและธนาคารทั้ง 6 แห่งครับ
เพื่อทำอย่างไรก็ได้เป็นการอัดเม็ดเงินเข้าสู่ตลาด เมื่ออัดเม็ดเงินเข้าสู่ตลาดมันก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับไม่ใช่สถานประกอบการได้เพียงอย่างเดียว เมื่อสถานประกอบการเดินหน้าได้ เพื่อนผู้ใช้แรงงานเราก็มีงานทำต่อไป นี่มันเป็นผลพวงที่จะเป็นทำอะไรครับทำให้ระบบการจ้างงานมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ทางบอร์ดประกันสังคมเราได้อนุมัติวงเงินถึง 30,000 ล้านออกมาเพื่อกระตุ้นให้ ระบบเงินเข้าสู่ตลาด นะครับ ธนาคารที่เข้าร่วมก็มีธนาคารธกส.นะครับ Exim Bank ธนาคารกรุงไทยกรุงเทพ UOB แล้วก็ธนาคารไทยเครดิตก็ รวมๆแล้วก็ 6 ธนาคาร ซึ่ง ใน 6 ธนาคารนี้ถ้าหากว่าเพื่อการส่งออกจริงๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ Exim Bank ซึ่งเขาจะถนัดในด้านของการส่งออกในด้านพวกนี้อยู่แล้ว และจริงๆผมเชื่อว่า สถานประกอบการที่มีการส่งออกก็จะเป็นลูกค้าของทาง Exim Bank แต่โดยส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ในธนาคารกรุงไทยกรุงเทพ UOB พวกนี้อยู่แล้วทั้งหมดเพราะแต่ละธนาคารเป็นธนาคารขนาดใหญ่ แต่ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับทางภาคเกษตรกรก็อาจจะไป ผูกไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับในส่วนนี้แต่ว่าไทยเครดิตก็เป็นธนาคารที่จะเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนในระบบเศรษฐกิจตรงนี้ นี่คือเจตนาของท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตร ได้หารือถึงกระทรวงแรงงานว่า แล้วกระทรวงแรงงานเรามีแนวทางที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านใดบ้าง ตัวผมเองได้หารือท่านปลัดแล้วก็บอกว่าการที่กระทรวงแรงงานเราจะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เรามีช่องทางเดียวคือช่องทางผ่านทางประกันสังคม เพราะในหน่วยงานอื่น ไม่แต่ละกรมแต่ละกรมเราไม่มีวงเงินแต่ประกันสังคมเราเป็น หน่วยงานที่มีเงินมีกองทุน ซึ่งขณะนี้เงินกองทุนเราน่าจะมีอยู่ที่ประมาณก็เชื่อว่าน่าจะใกล้เคียง 2.7 ล้านล้านบาท ส่วนหนึ่งเราลงทุนในประเทศไทย ที่เป็นสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงก็ประมาณ 60% และสินทรัพย์ที่มีโอกาสเสี่ยงน้อย เราอาจจะ ใช้สัก 20 หรือ 30% ไปลงทุนในต่างประเทศ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ได้ดอกผล ตามเป้าหมายที่ ตัวผมเองเมื่อเข้ามาผมตั้งกำหนดและทำเป้าหมายไว้ว่า ประกันสังคม หลังจากนี้เราควรจะมีดอกผลไม่น้อยกว่า 5% แต่การที่จะมีดอกผล 5% ตรงนี้ เราฝากในประเทศหรือซื้อพันธบัตรในประเทศ พวกเราคงทราบดีนะครับ ว่ายังไงยังไงก็ไม่เกิน 2.5 ถึง 3% นั่นคือสูงสุด แต่ถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยให้ได้ 5% คุณก็ต้องไปหา ดอกผลที่มีค่ามูลค่าถึง 7 หรือ 8% เป็นอย่างน้อย เมื่อเอา 7-8% เนี่ยมาดึง 2.5 ถึง 3% มันก็อาจจะมาเป็นค่าการเฉลี่ยที่ประมาณ 5% แต่ในปี 2567 เรามีค่าการเฉลี่ยที่ก็ต้องถือว่าโชคดีนะครับ ฝ่ายลงทุนเขาทำงานมีประสิทธิผล ก็เราได้ที่ประมาณ 5% เศษๆก็หวังว่าในปี 2568 เราก็คงจะสามารถยืนในอัตราที่ไม่ต่ำกว่า 5% ต่อไปได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็อยู่ในสภาวะตลาดโลก ก่อนหน้านี้สภาวะตลาดโลกไม่มีแรงกระเพื่อมหรือไม่มีการได้รับผลการกระทบ สิ่งที่เราไปลงทุนในต่างประเทศ เราจะได้ดอกผลที่ ดีและก็ดีมากๆ ก็เชื่อว่าฝ่ายลงทุนของประกันสังคม แล้วก็บอร์ดประกันสังคมการอนุมัติให้ ไปลงทุนในต่างประเทศ ก็ คงจะได้ผลที่ดีกลับมา คงจะไม่ได้นะ ต้องได้ผลที่ดีกลับมาดีกว่า เพราะคำว่าคงจะนี่อาจจะไม่แน่นอน เราก็ต้องเน้นคำว่าต้องได้ผลที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำไม่ได้ไอ้คำว่าค่าเฉลี่ย 5% เป็นไปไม่ได้ แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงก็อยู่ที่คณะกรรมการประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ นะครับ หรือชุดอนุทุกๆอนุ พวกท่าน เสียงของท่านมือของท่านสำคัญที่สุด เพราะถ้าท่านไม่อนุมัติหรือ ไม่เปิดช่องทางสำหรับการไปลงทุน ในสินทรัพย์อื่นๆ การที่เราจะเดินทางเข้าสู่เป้าหมาย ไม่ได้ง่าย เพราะการที่จะไปลงกระจุกในตราสารทุนตราสารหนี้เพียงอย่างเดียว ได้ครับ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่า เมื่อไหร่จะถึงทางตัน เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องเปิดเพื่อให้มีการลงทุนที่หลากหลายเพิ่มขึ้น นี่คือเป้าหมายที่ตัวผมเองท่านปลัดกระทรวงซึ่งเป็นประธานบอร์ดประกันสังคมพวกเราได้หารือกันไว้ แต่ตอนนี้ก็ต้องขอความกรุณาจากบอร์ดประกันสังคมและอนุคณะต่างๆ ขอช่วยกันพิจารณานะครับ แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงที่มีเหตุการณ์วันนี้ก็ไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้ นี่คือเงินก้อนแรกที่เรากระตุ้นผ่าน สถานประกอบการ แต่เราจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งคณะกรรมการประกันสังคมชุดใหญ่นี่นะจากสามฝ่ายนายจ้างลูกจ้างและฝ่ายราชการ ก็ได้มีการลงความเห็นเบื้องต้นไปแล้วแต่ตรงนี้กำลังจะลงในรายละเอียดว่าจะหยิบเงินออกมาให้ได้สักเท่าไหร่ ผมบอกว่าการหยิบไม่จำเป็นต้องหยิบทีเดียวก็ได้ เราสามารถทยอยหยิบเดือนนี้ได้บาทนึงเดือนหน้าได้อีกครึ่งบาทเดือนต่อไปได้อีก2 บาทเราก็ส่งสมเข้ามาทีละเดือนทีละเดือนแต่เป้าหมายเราต้องมีว่าเป้าหมายสุดท้ายแล้ว บอร์ดประกันสังคม จะเอามาเสริม ฐานรากของประเทศไทยเราให้เกิดความเข้มแข็งได้ในวงเงินที่เท่าไหร่ ปัจจัยตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ประเทศไทยเราฐานรากแข็งแรงฐานรากในที่นี้ก็คือรากหญ้าในดินนี้เองนะครับเพราะผมไม่อยากใช้คำว่ารากหญ้าเพราะว่าบอกว่ารากหญ้าเฮ้ยฉันไม่ใช่รากหญ้าฉันเป็นฐานรากของประเทศไทย ซึ่งก็อาจจะมีการต่อล้อต่อเถียงใน คำพูดเพราะฉะนั้นผมถึงเลือกใช้คำว่าฐานรากเมื่อไหร่ที่ฐานรากของประเทศไทยเราแข็งแรง เมื่อนั้นรัฐบาลก็สามารถเดินหน้าโดยไม่ต้องระวังหลัง เพราะอะไรครับเพราะหลังแข็งแรงแล้วไม่ต้องไปพะวงว่าเฮ้ยรัฐบาลเดินไปข้างหน้าต่อสู้กับนานา อารยประเทศแล้ว ลูกเราเป็นอย่างไร น้องๆเราเป็นอย่างไรยังแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าฐานรากเราแข็งแรงรัฐบาลซึ่งมีตัวท่านนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าขบวน ท่านสามารถเดินไปต่อสู้กับประเทศใดๆในโลกนี้ก็ได้เพราะท่านไม่ต้องระวังหลังเพราะ หลังหรือฐานรากของท่าน มีกินมีใช้แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลเดินหน้าเศรษฐกิจดีขึ้น ฐานรากก็จะได้ หลังนอกเหนือจากมีกินมีใช้ก็ต้องมีเงินเก็บต่อไปแต่สำคัญต้องมีกินมีใช้ก่อนนะครับหลังจากมีกินมีใช้เราก็ต้องมีเงินออมต่อไป ซึ่งการที่จะมีเงินออมหรือไม่มีเงินออมก็อยู่ที่รัฐบาลที่จะเดินหน้าไปเพื่อสร้างความเข้มแข็งสร้างความแข็งแรงให้กับเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร ผมมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรพยายามต่อสู้ พวกเราจะเห็นว่าจากการที่ท่านตัดสินใจ กลับหลังหันทันทีโดยเอา 157,000 ล้าน จากที่จะไปให้กับน้องๆอายุ 16-20 ปี มาแปรสภาพมาเป็นการกระตุ้นหรือเสริมสร้าง ฐานรากหรือเขาเรียกอะไรนะโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยให้มีความแข็งแรงยิ่งขึ้น ให้ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก นี่คือสิ่งต่างๆที่รัฐบาลพยายามที่จะอัดฉีดเข้าสู่ระบบ เมื่อเงินเข้าสู่ระบบ การหมุนเวียนของเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น เราก็จะได้หลุดจากกับดักว่าเราจะโตในปีนี้เพียง 1.8% และสามารถก้าวเข้าสู่คำว่า 3% ของ GDP ให้ได้ นี่คือความตั้งใจ อย่างเต็มที่ของท่านนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าพวกเราช่วยกันทุกคนทุกกระทรวงช่วยกัน ผมมั่นใจว่าไปได้ โดยเฉพาะกระทรวงแรงงานเราพร้อมที่จะ นำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถดึงออกมาได้ เพราะเงินเป็นของเพื่อนผู้ประกันตนนะครับ ไม่ใช่เป็นของผมไม่ใช่เป็นของท่านปลัดหรือไม่ใช่เป็นของคณะ กรรมการ เป็นของผู้ประกันตน ทั้ง 25 ล้านคน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเอาเงิน 25 ล้านคนไปทำอะไร มันต้องอยู่ในสถานะที่เมื่อเอาออกไปใช้แล้วต้องมีปัญญานำกลับมาคืน แต่ ความเสี่ยงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารทั้ง 6 แห่งนะครับ การเสี่ยงต่างๆทั้งหมด เป็นความเสี่ยงของธนาคารที่เป็นผู้ปล่อย ประกันสังคมไม่มีสิทธิ์ที่จะนำเงินเหล่านี้ไปปล่อยให้กับผู้ประกอบการ เพราะ กฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้พวกเราไปปล่อย เพราะฉะนั้นเราต้องผ่านธนาคารทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในฐานะเรื่องของความเสี่ยงธนาคารจะเป็นผู้รับ ผู้ support ในตัวนั้นนะครับ ก็ทางประกันสังคมคงจะแจ้งออกมานะครับ แล้วเมื่อแจ้งออกมาเสร็จแล้ว จะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ธนาคารนะครับ ประกันสังคมเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแทรกแซงในส่วนนั้นได้ ถ้าหากว่าท่านอยู่ในองค์ประกอบที่ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็เชื่อว่าธนาคารเขาปล่อยให้คุณแน่ก็ดอกเบี้ยนะครับใน 3 ปีแรกก็ 2.35% สำหรับมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แล้วก็อยู่ที่ 4.75% ต่อปีสำหรับผู้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในดุลพินิจของธนาคารทั้ง 6 แห่ง เพราะฉะนั้นตัวผมเองก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับธนาคารทั้ง 6 แห่งที่จะ ออกมาร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการ ทุกๆแห่ง นะครับ